สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เจอกับผมจรุชกรอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง <coughs> วันนี้ก็จะมาคุยกันถึง พื้นฐานโหราศาสตร์ฉบับเรียนรู้ง่ายนะครับซึ่งก็เป็นตอนที่สิบสอง <coughs> ก็อาจจะบอกได้ว่าน่าจะเป็นตอนสุดท้ายสำหรับพื้นฐานโหราศาสตร์ฉบับเรียนรู้ง่ายแล้ว นะฮะเพราะว่าถ้ามากไปกว่านี้ถ้าสอนมากไปกว่านี้มันก็ไม่ใช่พื้นฐานแล้วครับ นะอาจจะต้อง เรียกเรียกว่าเป็น ระดับก้าวหน้าระดับ advance อะไรต่างๆก็ว่ากันไปซึ่ง ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่เรียนมาทั้งสิบสองบทนั้นนะฮะ <coughs> ก็เชื่อว่า น่าจะเพียงพอแก่การใช้งานแล้วนะครับทั้งอ่านพื้นดวงแล้วก็ข้อสำคัญคือเรื่องของดวงจรนะวันนี้จะคุยกันถึงเรื่องของดวงจรในส่วนที่เรียกว่าลัคนาจร นะฮะลัคนาจรเนี่ยนะครับ ก็คือ การควบคุม การทำนายในอายุนั้นๆนะให้เป็นไปตามกรอบ ที่วางไว้ก่อน ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เขาก็บอกว่าให้ดูดาวจรณขณะนั้นแทนนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแบบชนิดที่เรียกว่า เป็นลัคนาจรที่ดูละเอียดละเอียดสักหน่อยหนึ่งนะฮะอ่า เอาละครับเดี๋ยวจะต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคำว่าลัคนาจรนั้นนะฮะ เราเนี่ยนะครับสามารถจะใช้งานได้ เป็นเพียงกรอบในการทำนายในแต่ละปีในแต่ละช่วงอายุเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่เหมือนกับการที่เราจะใช้ดาวจรมาประกบ บางทีเราใช้ดาวจรมาประกบเนี่ยมันจะดีกว่า เพียงแต่ว่า <coughs> การใช้ดาวจรเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า บางครั้งเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่มีสโคปหรือว่าโครงสร้าง ของการทำนายไว้ก่อนมันก็เลยทำให้บางครั้งบางคราวเนี่ย มันก็จะจับจุดการทำงานการทำนายค่อนข้างจะยากเราจำเป็นจะต้องมีลัคนาจรคอยช่วยเหลือครับ ดวงของที่เราจะมาใช้ในวันนี้นะครับเป็นดวงของ ดาราฮอลลีวูดคนหนึ่งซึ่งก็เป็นคน คน เรียกว่าเป็นคนเอเชียมาก่อนนะก็เป็นคนเอเชียนั่นแหละครับแต่ว่าเขาไปหากินที่ฮอลลีวูดนะนั่นก็คือคุณมิเชลโย มิเชลโยเนี่ยเป็นชาวมาเลเซียเป็นนางงามมาเลเซีย แล้วก็ไปเล่นหนังฮ่องกงนะเริ่มต้นจากการเล่นหนังฮ่องกงซะก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยก็ไต่เต้าไปถึงฮอลลีวูด นะ จนกระทั่งตอนเนี้ยนะในปีเนี้ยปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นะ ก็ได้ออสการ์ ได้ออสการ์พอดีเลยครับ เป็นเรื่องที่แบบน่ายินดีมาก เพราะว่า เธอเองเนี่ยเป็นซือเจนะ เล่นหนังประเภทซือเจของฮ่องกงมาระยะเวลาหนึ่ง ก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะต้องไปฮอลลีวูด แล้วพอไปฮอลลีวูดปั๊บก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี อ่ะ วันนี้จะมาคุยกันนะครับ ถ้าดูจากดวงของ <coughs> คุณ มิเชลโยเนี่ยนะครับ เขาก็เกิด หก สิงหา สองพันห้าร้อยห้า ครับ นะ เกิด หก สิงหา สองพันห้าร้อยห้า แล้วไงต่อครับ ปีนี้อายุ หกสิบ ปีครับ นะ อายุ หกสิบ ปีเนี่ยถามว่า <coughs> ถ้าสมมุติเราจะดูเป็นลักษณะของดวงชะตาเนี่ย นะ เราก็จะบอกยากครับว่า เอ๊ะ ทำไมถึงได้ประสบความสำเร็จอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรืออะไรต่างๆนะฮะ <coughs> แต่ว่าที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ ก็จะบอกว่ามันมีกรอบของลัคนาจรเข้ามาเกี่ยวข้องนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย <coughs> ต้อง ต้องสอนวิธีการ ใช้ลัคนาจรหรือการจรลัคนาซะก่อนนะฮะ การจรลัคนาเนี่ยนะครับ บอกได้เลยครับว่า มันก็มีวิธีจรของ ก็ ก็มีวิธีจรของเขานะฮะ ลัคนามันจรได้ครับ นะซึ่งมีหลายสูตรนะฮะ ลัคนาจรนี่มีหลายสูตร นะ หลายสูตร แต่สูตรที่ แนะนำฮะ แนะนำสูตรนี้ฮะ เพราะง่ายสุด ก็คือสูตรที่เรียกว่า จรลัคนานะฮะ ปีละช่อง ตาม อายุย่างครับ โอ้ ตามอายุย่างฮะ ต้องเข้าใจนิดนึงคำว่าอายุย่างนะฮะ อายุย่างไม่ใช่อายุเต็มนะครับ นะ มันมีหลายสูตรครับ แต่ว่า <coughs> สูตรอายุย่างเนี่ยไปเป็นสูตรที่ผมว่ามันง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็นับง่ายด้วยครับ นะ แล้วก็ได้ผลแล้วก็แม่นยำนะ ก็เลยต้องใช้สูตรอายุย่าง นะ เอาสูตรอายุย่างมาให้ใช้ครับ คำถามคือ <coughs> มันมีอะไรมากกว่านี้ไหมมีครับหนึ่งถ้าคุณได้ลัคนาจรมาแล้วเนี่ยนะครับ คุณต้องเข้าใจว่า นะฮะ ถ้าคุณได้มาแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ ไม่ว่าลัคนาจรจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะฮะ <coughs> คุณก็ต้องเข้าใจว่า เราจะต้องใช้ดาว พื้นดวงเนี่ยนะครับ เป็นกรอบทำนาย นะฮะเป็นกรอบทำนายนะครับ <coughs> นะฮะแล้วใช้ดาวจรนี่แหละครับนะฮะใช้ดาวจรเนี่ยเป็นรายเป็นการบอกรายละเอียดของการทำนาย คือวิธีการใช้ลัคนาจรนะครับผมเอายังไงครับอ่ะสมมุติเราดวงของมิเชลโยเนี่ยมามา <coughs> ดวงของซือเจของเราเนี่ยนะครับเขา <coughs> เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับอายุหกสิบปีเจ็ดเดือนซึ่งถ้าสมมุติว่าจะดูลัคนาจรก็คือ เป็นคนที่มีอายุย่างหกสิบเอ็ดถูกไหมฮะ เมื่อกี้หลักการก็คือต้องต้องใช้อายุย่างนะครับไม่ใช่อายุสูตรนี้ต้องใช้อายุย่างนะครับแปลว่าอายุหกสิบเนี่ยก็คือย่างเท่าไหร่ฮะ ย่างหกสิบเอ็ดนะย่างหกสิบเอ็ด นะนับไปฮะนับไปจนกระทั่งถึงย่างหกสิบคุณก็จะเห็นว่าลัคนาจรมันไปทับลัคนาเดิมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทับลัคนาเดิมเนี่ยคุณก็เอาพื้นดวง ดาวจากพื้นดวงคือดาวในวงในนี่แหละครับมาวงนอกช่างมันก่อน เอามาพิจารณาคุณก็จะสังเกตว่า ดวงเนี้ยนะฮะได้จันทร์ราชาโชค นะฮะกลุ่มลัคนาแล้วก็กลุ่มลัคนาจรด้วยถูกไหมฮะอ่า ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยนะครับมาจากภพสุภะเออ นะแล้วดาวจันทร์ก็เป็นราชาโชคมาจากภพลาภะเพราะฉะนั้นปีนี้เขาจะต้องได้ดิบได้ดีหรือจะต้องได้สิ่งที่ดีๆ เกิดขึ้นนะฮะ <coughs> จริงไหมล่ะครับก็ปีนี้ได้ออสการ์นะครับนะ หนังก็ในช่วงอายุเอ่อช่วงอายุหกสิบเอ็ดย่างหกสิบเอ็ดใหม่ๆนะก็หนังก็ทำรายได้ระเบิดเถิดเทิงก็แปลว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วคุณมาดูครับว่าดาวศุกร์จรเขาเป็นอย่างไร ดาวศุกร์จรคุณสังเกตว่าวันเนี่ยเนี่ยวันวันที่ผมเอามา <coughs> เอาเอาเอาพื้นดวงแล้วก็เอาดวงจรมาผูกเนี่ยเป็นเป็นวันเดียวกันกับที่เขาได้รับออสการ์นะครับเพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยคุณจะสังเกตว่า ดาวอะไรครับดาวศุกร์เป็นอุดนะ <laughs> ดาวศุกร์ซึ่งเดิมเนี่ยนะครับมันเป็นมันเป็นนิดนะปีนั้นเป็นอุดวันนั้นเป็นอุดครับ แล้วดาวศุกร์นี่มันพร้อมจะให้โชคให้ลาภอยู่แล้วเพราะว่ามันมาจากภพสุภะซึ่งหมายถึงชื่อเสียงก็แปลว่าชื่อเสียงเป็นอุดก็คือชื่อเสียงสูงสุด ในวันนั้นพอดีเออถูกไหม นะถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับแล้วดาวพฤหัสก็เล็งด้วย นะฮะพฤหัสก็เล็งก็ถือว่าเป็นดาวที่ดีครับนะ <coughs> ดาวจันทร์ครับจันทร์จรอยู่ไหนฮะจันทร์จรตอนนี้ไปอยู่ที่ภพศาสตร์จะก็คือหมายถึงก็ได้รับการกล่าวขานหรือว่าแพร่ขยายชื่อเสียงออกไปเพราะว่า <coughs> ดาวอะไรครับ <coughs> ดาว ดาวอังคารเจ้าเรือนนะคุณดูอังคารเจ้าเรือนเนี่ยนะครับถ้า ถ้าพื้นดวงไปอยู่ที่ภพสุภะเพราะฉะนั้นเนี่ยจันทร์มากระตุ้นอยู่แล้วฮะที่ภพสุภะ นะฮะ <coughs> ไอ้ที่ภพศาสตร์จะนะอังคารเจ้าเรือนไปอยู่ที่ภพศาสตร์ที่ภพสุภะก็แปลว่า ยังไงก็ได้รับชื่อเสียงอยู่แล้ววันนั้นนะนะฮะ ในแง่ไหนล่ะครับชื่อเสียงก็คือไปดูจรครับจรเขาบอกว่าชื่อเสียงในแง่ของดาวอังคารจรอยู่ภพกรรมะก็คือชื่อเสียงในด้านของการงานนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็วันนั้นแหละครับก็เป็นวันที่ประสบความสำเร็จสูงสุดนะในชีวิต นะโอ้มีหลายดาวเลยครับเนี่ยนะเห็นไหมเลงเข้ามาอ่าแต่คุณอย่าเพิ่งไปดูตรงนั้นครับคุณดูกรอบซะก่อนนะ เมื่อช่วงอายุย่างหกสิบเอ็ดนั้นนะครับลัคนาจรอยู่นี่ปั๊บคุณใช้พื้นดวงมาเป็นกรอบซะก่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนั้นจึงเป็นวันที่เรียกว่าโชคดีมากๆหรือเป็นวันที่เอื้อ ต่อวาสนามากๆเพราะฉะนั้นมิเชลโยจึงได้รับประสบความสำเร็จในที่สุด อ่ะ สมมุติว่าเราจะไม่ทายช่วงนั้นล่ะครับเราทายช่วงอายุหกสิบสอง มิเชลโยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อายุหกสิบสองนะครับถ้าคุณนับนะฮะอันอันนี้หกสิบ อายุหกสิบก็จริงแต่ว่ามันมันคือย่างหกสิบเอ็ด นะแต่ทีนี้เนี่ยเราจะไปดูช่วงที่เขาอายุหกสิบเอ็ดนะฮะ หรือย่างหกสิบสองนั่นเองนะครับย่างหกสิบสองในลัคนาจรจะสถิต จะย้ายมาอยู่นี่แหละพอลัคนาจรอยู่นี้ปั๊บเนี่ยคุณก็สามารถพยากรณ์ได้ว่าปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ ตัวเขาอาจจะป่วยเพราะดาวเจ้าเรือนตกวินาศ เห็นไหมดาวเจ้าเรือนตกวินาศนะ อ่า คุณไม่ต้องไปดูวงนอกครับเพราะวงนอกเนี่ยมันยังไม่ถึงมันยังจรอาจจะต้องมีอะไรที่มันจรในช่วงหกสิบสองอีก ถูกไหมฮะย่างหกสิบสองก็อาจจะมีดาวอะไรต่างๆแต่คุณไม่ต้องไปสนใจคุณสนใจแค่ วงในเพราะอะไรครับเพราะว่าดาววงในเนี่ย มันจะบอกถึงกรอบในการทำนายครับ นะ มันจะบอกถึงกรอบในการทำนายว่าจะเป็นยังไงนะแล้วเรื่องอะไรที่ไม่ที่ที่อาจจะมีปัญหาบ้างอันนี้นะครับเรื่องการเงินเพราะดาวการเงินคือดาวดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอังคารสำหรับปีนั้นนะฮะปีอายุหกสิบสองก็จะต้องปรับเปลี่ยนนะลัคนาเดิมจะไม่ใช้แล้วใช้ใช้ลัคนาจรแทน นะคุณจะสังเกตว่าดาวการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวอังคารนะครับแล้วดาวอังคารเนี่ยนะครับในพื้นดวงเดิมมันตก มรณะ เพราะฉะนั้นปีนี้จะมีจะมีกรอบของการทำงานในแง่ของการที่อาจจะต้องใช้จ่ายเงินเยอะ นะใช้จ่ายเงินมากแม้ว่าจะเป็นราชาโชคก็ตามแต่ก็เป็นราชาโชคที่ราชาโชคแปลว่าสบายๆหรือคือจ่ายแบบไม่ไม่เดือดร้อนนะแต่ว่าจ่ายเยอะแต่ไม่เดือดร้อนเออใช่ไหม เออเนี่ยอันนี้อันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่ บ่งบอกถึง กรอบของการทำนายดวงชะตาใน ปีอายุหกสิบสองหรือปีหน้าครับ อายุย่างนะหกสิบสองหรือปีหน้า ว่าเป็นยังไงถามการงานเป็นไงบ้างการงานคุณก็จะสังเกตว่าดาวจันทร์เนี่ยนะครับ <coughs> ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยตกภพวินาศ นะฮะแต่ก็ไม่เป็นแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าวินาศเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีการแสดงหรือมีงานอะไรต่างๆโดดเด่นออกมาวินาศแปลว่าเก็บเนื้อเก็บตัวก็ได้นะ นะเพราะว่าเหตุที่จะทายต้องทายดีเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนการงานหรือดาวจันทร์เนี่ยนะครับมันเป็นราชาโชคพอเป็นราชาโชคปั๊บจะทายร้ายไม่ได้เพียงแต่ว่าวินาศมันอาจจะแปลว่าเออเฮ้ยมันไม่สามารถแสดงออกมาได้นะครับหรือ อาจจะไม่มีผลงานในช่วงปีอายุย่างหกสิบสองแต่ว่าเหมือนกับกำลังถ่ายทำอะไรต่างๆสักอย่างอยู่นะ อ่าก็ <coughs> แล้วการถ่ายทำในครั้งนี้น่าจะประสบความสำเร็จดีเพราะว่าจังหวะต่อต่อไปเป็น ดาว <coughs> ดาวพุธเนี่ยก็เป็นราชาโชคเช่นเดียวกันนะแต่อยู่ร่วมมฤตยูด้วย นะมฤตยูในที่นี้ก็จะต้องทายดีครับเพราะมันเป็นมันเป็นดาวโยกหลังลัคนา นะก็คือ น่าจะมีการ ถ่ายทำแล้วก็ อาจจะผลปรากฏว่าน่าจะเป็น เอ่อเรียกว่าเป็นโชคให้กับเธอในในโอกาสต่อๆไปเอออันนี้ก็ว่ากันได้นะ เรื่องอื่นก็โอเคครับนะอันนี้คือลักษณะของการทำนายทายทัก ในกรอบของลัคนาจรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดวงต่อไปครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ดวงต่อไปก็คือดวงของ ลี อะไรเนี่ย คีฮุยควานใช่ไหมเออเป็น คือมิเชลโยเขาได้นำหญิงยอดเยี่ยมแต่คีฮุยควานเนี่ยนะเล่นเป็นสามี <laughs> ของมิเชลโย ซึ่งก็สมัยเด็กๆเนี่ยเขาก็เล่นอินเดียนาโจนนะจำได้ไหม คู่กับแฮร์ริสันฟอร์ดเลยครับนะเป็นไอเด็กในภาคสองนะ Temple of Doom เนี่ยนะ แล้วก็มีดราม่ากันเพราะว่า <coughs> ดราม่าในทางดีนะฮะเพราะว่าตอนขึ้นไป รับรางวัล แฮร์ริสันฟอร์ดซึ่งก็เคยเล่นกับคีฮุยควานเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นดาราใหญ่แหละ ก็ขึ้นไปมอบรางวัลให้ผลปรากฏว่า เขาก็มันกอดเกิดอะไรต่างๆกันโอ้ยซาบซึ้งนะน้ำตาไหลเพราะว่าเขาเคยเล่นเล่นหนังเรื่องเดียวคือหนังเรื่องแรกที่คีฮุยควานเล่นก็คือเนี่ยแหละครับอินเดียนาโจนเนี่ยเล่นคู่กับแฮร์ริสันฟอร์ดนี่แหละ ก็ประสบความสำเร็จนะในที่สุดแล้วคีฮุยควานตอนนั้นอายุสิบกว่าขวบเองสิบสอง สิบสอง สิบสามเองมั้งฮะ แต่ปัจจุบันอายุห้าสิบเอ็ดปีหกเดือนซึ่งถ้าถามว่าอายุห้าสิบเอ็ดปีหกเดือนเนี่ย นะถ้าสมมุติเราจะดูลัคนาจรนะฮะนั่นก็หมายถึงว่าคุณคีฮุยควานนั้น อายุย่าง ห้าสิบสองแล้ว นะ เมื่อย่างห้าสิบสองปั๊บเนี่ยนะครับกฎของการลักการใช้ลัคนาจรคือลัคนาจรก็จะจรไปปีละช่องนะครับ นะอ่าอย่างเช่นเนี่ยตัวตัวเนี่ยอย่างเงี้ยนะลัคนาเขาอยู่ราศีกรกฎเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอายุย่างหนึ่งขวบถูกไหมฮะ อันนี้ก็ย่างสองขวบ นะสามขวบไปเรื่อยฮะนับไปเรื่อยๆครับจนกระทั่ง ถ้าสมมุติว่าคุณมีมีกำลังใจในการนับเพียงพอฮะ คุณก็จะทราบว่า อายุย่างห้าสิบสองเนี่ยนะครับนะย่างห้าสิบสองเนี่ยลัคนาจรจะตกตรงนี้พอดี ถ้าคุณใช้โปรแกรมของ พลโชตนะพลโชตเซตบีเนี่ยนะครับผูกดวงออกมาเขาจะบอกลัคนาจรอายุย่างให้คุณนะด้วยมันก็เลยทำให้ง่ายต่อการคือเราไม่ต้องนับเสียเวลาแต่ถ้าเราจะนับนะฮะนับง่ายๆครับนะฮะ ก็คือเท่าลัคนามันวนหนึ่งรอบเนี่ยก็เท่ากับสิบสองขวบถูกไหม ถ้าสองรอบก็ยี่สิบสี่ สามรอบก็สามหก สี่รอบก็สี่สิบแปดถูกไหมฮะแต่เขาอายุย่างห้าสิบสองเพราะฉะนั้นตรงนี้ ตรงนี้สี่สิบแปดนะฮะสี่สิบแปดนะฮะ เป็นสี่สิบแปดแล้วตรงนี้ก็ต้องสี่สิบเก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสิบสองเห็นไหมตรงกับลัคนาจรของเขาพอดี นะซึ่งซึ่งมันทำให้เรานับง่ายฮะก็เล่นแม่สิบสองไปเรื่อยๆอายุถึงตรงไหนก็ ก็มันวนครบรอบนะฮะครบหนึ่งรอบนะเมื่อนับจากลัคนามันจะได้ทีละสิบสอง คำถามคืออ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะใช้วิธีการวางกรอบแบบนี้ก็เท่ากับว่ากรอบของดวงชะตามันจะซ้ำกันทุกสิบสองปีใช่ไหมใช่ ไม่ผิด นะ กรอบของการอ่านดวงชะตาจรเนี่ยนะครับถ้าสมมุติจะใช้เฉพาะ ดวงของ <coughs> จะใช้เฉพาะดาวในวงในหรือดาวพื้นดวงเนี่ย นะมันจะมีกรอบที่ซ้ำกันนะทุกสิบสองปีครับ อ่าอย่างเช่น ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับปีนี้คีฮวยควานอายุย่างห้าสิบสองถูกไหมฮะห้าสิบสองก็อยู่นี่ เพราะฉะนั้นกรอบดวงชะตามจะเท่ากับการที่เขาอายุเท่าไหร่ฮะเอ่อ ก่อนห้าสิบสองคือคือมันเคยตกตรงนี้มาก่อนถูกไหมฮะ นะอ่าตรงนี้อ่าถ้าสมมุติว่าคุณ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 จะลองนับดูนะฮะนะ สี่สิบปี เมื่อตอนเขาอายุสี่สิบนะ กรอบของลัคนาจรกรอบของดวงชะตามันจะเหมือนกันกับปีอายุห้าสิบสอง ถูกไหมฮะเมื่อเมื่อมันเหมือนกันปั๊บเนี่ยมันก็จะเท่ากับว่ากรอบของลัคนาเนี่ยนะฮะมันจะใช้แทนกันในใช้ใช้ใช้เหมือนเหมือนกันแต่ที่แตกต่างคืออะไรครับ ดาวจรฮะมีความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆก็เลยแตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับอ่ะมาดูครับปีนี้ใครอายุห้าสิบสองถูกไหมฮะอ้าวแล้วมันดีตรงไหนอะไรยังไงนะ คุณก็ดูครับว่า ปีอายุห้าสิบสองปุ๊บเนี่ยนะครับนะก็ตกราศีตุลใช่ไหมฮะเนี่ยตกราศีตุลซึ่ง ในดวงเนี้ยนะครับมีดาในในราศีตุลเนี่ยมันมีดาวศุกร์นะฮะ มีดาวศุกร์ครับ เป็นเจ้าเรือนราศีตุลนะฮะ แล้วก็ไปตก ดาวศุกร์ไปตกอยู่ภพกัมมะกัมมะซึ่งมี ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคเกิดขึ้น เออตำแหน่งราชาโชคเกิดขึ้น นะ มันแล้วมันจะได้โชคเกี่ยวกับการงานใช่ไหมฮะเนี่ยก็แปลว่าปีอายุกรอบเอ่อเมื่อเมื่อเมื่ออายุคุณได้ห้าสิบสองย่างห้าสิบสองกี่หวยควานจะได้ จะได้ราชาโชคด้านของ การงานนะ ซึ่งถามว่าราชาโชคเรื่องการงานมีอะไรบ้างครับนะคุณก็จะสังเกตดูโอ้เยอะเลยครับเพราะอะไรครับ มันจะร่วมกับดาวพุธด้วยดาวพุธเนี่ยมาจากตำแหน่งไหนฮะมาจากภพสุภะก็คือชื่อเสียง ได้ชื่อได้เสียงด้วยนะครับเออได้โชคได้ชื่อได้เสียงอ่า แล้วไอ้ดาวจันทร์นี่ก็เป็นอะไรอยู่แล้วครับดาวจันทร์นี่ก็เป็น จันทร์เดิมนี่มันก็เป็นไอ้เรื่องของการงานอยู่แล้วนะฮะเออเห็นไหม เออเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือก็คือเป็นไปได้ว่า ก็จะได้อะไรดีๆสักอย่างหนึ่งแหละนะฮะสำหรับกีหวยควานในปีอายุย่างห้าสิบสองซึ่ง ในช่วงที่วันที่เขาได้รับออสการ์นั้นนะครับดาวพระเกตนะ ทับลัคนา คุณอย่าลืมครับคุณสมบัติของดาวจรมีอยู่ข้อหนึ่งคือ มันจะนำเอาสิ่งที่เป็นดาวเจ้าเรือนและ เรือนที่มันคุณสมบัติของเรือนที่มันอยู่ติดมาด้วย นอกเหนือจากคุณสมบัติของพระเกตเองคุณสังเกตดูสิครับว่า <coughs> ดาวพระเกตเนี่ยนะครับเดิมทีมันอยู่ที่ราศีกรกฎซึ่งในปีนี้ราศีกรกฎก็เป็นกัมมะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เอากัมมะมาใส่ให้กับ คีฮวยควานไปด้วยเออแหมพูดยากเหลือเกินนะ อ่าใช่ไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันก็เท่ากับว่าคีฮวยควานเนี่ยทำไม ก็ได้ก็ได้ผลของ กัมมะนะซึ่งมันก็มีพุธเดิมลอยอยู่ซึ่งก็เป็นสุภะอยู่แล้วนะครับเข้ามาด้วยนะครับก็เลยทำให้เขาประสบความสำเร็จนะแล้วดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวจุดระเบิดหรือดาวที่จะทำให้เกิดเรื่องราวเนื่องจากมันเดินช้าสุดเอ้ยมันเดินเร็วสุดถูกไหมฮะมากระทบกับดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ ใน <coughs> ในพื้นดวงเดิมนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเขาก็เรียกว่า มาจากภพ มาจากภพศาสตร์ชะก็คือหมายถึงได้รับ ได้รับการกล่าวขวัญถึงอ่านะฮะในปีเนี่ยในในในวันนั้นพอดี คุณจะสังเกตว่าดาวจรมามาเพิ่มเติมรายละเอียดให้นะแต่ดาวพื้นดวงคืออะไรครับดาวพื้นดวงเนี่ยนะครับ โดยใช้ลัคนาจรเป็นลัคนา ในประจำปีเนี่ยนะครับมันจะเป็นกรอบของการทำนายนะคุณจะสังเกตว่าดาวศุกร์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนในเรื่องของการงานอยู่แล้วแม้จะตกอริก็ช่างมันเพราะว่าอริในที่นี้มันแปลว่าการงานก็ได้แต่มันก็เป็นมหาอุดคุณดูสิ มันก็เท่ากับว่าตัวของเขาเองเนี่ยเป็นมหาอุดครับ ในการบักบั่นการต่อสู้ นะฮะก็คือหมายถึงว่าการแข่งขันอ่ะเห็นไหมอริแปลว่าการแข่งขันเนี่ยแต่เขาเป็นมหาอุดแปลว่าเขาโดดเด่นในเรื่องของการแข่งขันก็คือการ การแข่งขันจะชิงรางวัลออสการ์ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องประสบความสำเร็จเป็นเรื่องธรรมดา อย่ามองว่าอริเสียครับต้องดูเรื่องราวซะก่อนนะ คุณจะสังเกตว่านี่คือลัคนาจรที่เอามาใช้งาน คุณอ่านเป็นกรอบของดวงชะตาไปก่อนนะแล้วก็ถึงเวลาพอเอารายพอดาวจรมันจรเข้าตรงไหนอีแหละอีท่าไหนยังไงเนี่ยรายละเอียดเดี๋ยวมันมาเองครับ อ่ะมาดูอีกดวงเป็นดวงตัวอย่างครับเอาดวงของทันที่ทันสมัยสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เนื่องจากว่า <coughs> เป็นดวงที่ สดๆร้อนๆแล้วกันนะฮะเพิ่งมีข่าวข่าวเลิกรากันไป นะครับของ <coughs> คู่คู่รักคู่หนึ่งนะฮะไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเขาฟ้องเอาว่าเป็นใครคนนี้ทำไมฮะคนนี้มีมีปัญหาอะไรหรืออะไรยังไง <laughs> ไม่ไม่มีอะไรหรอกครับคนนี้เนี่ย อ่าอ่าเขา เรียกว่า เพิ่งเลิกกับแฟนนะฮะอ่าผมผมผมไม่ได้บอกนะชื่ออะไรเพราะว่า ชื่อของเขาเนี่ยนะฮะมีตัวย่อว่านกเออนะเป็นผู้ชายชื่อนก เป็นคนลัคนาราศีอะไรครับเป็นคนลัคนาราศี <coughs> ตุล ดาวศุกร์ชนดาวอังคารนะครับแล้วก็ ชนกับ ดาวราหูด้วยโอ้โหไปกันใหญ่ครับนะอามาดูครับว่าเป็นยังไง นะคุณดูครับเขาเกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบสามเอ้ยสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกเอามาลบกัน นะเอามาลบกัน คุณก็สังเกตว่าเขาอายุฮะเขาอายุเข้าสามสิบสาม สามสิบสามนี่อายุย่างฮะเพราะว่าวันที่วันวันที่อัดนี่ยังไม่ถึงอายุเขา แล้ววันที่มีเรื่องก็เป็นวันที่สิบแปดซึ่งก็ยังไม่ถึงเฉียดเฉียดแล้วใกล้ๆละใกล้ๆจะถึง อายุสามสิบสามเต็มตอนนี้ถือว่าย่างนี้ไปก่อนย่าง ย่างสามสิบสามไปก่อนอ่ะดูครับลัคนาจรของเขาไปอยู่ที่ไหน นะอ่ะวิธีนับนะไม่ง่ายครับถ้าหนึ่งวงก็คือสิบสองถูกไหมฮะหนึ่งวงเนี่ยสิบสอง นะถ้าสองวงก็ยี่สิบสี่อ่า นะฮะอ่า แล้วยี่อันนี้ก็ยี่สิบห้าอ่ายี่สิบห้า ถูกไหมยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ด สามสอง และสามสาม สามสามตกตรงนี้พอดีนะ คุณดูสังเกตว่าสามสามไปตกราศีเมถุน ราศีเมถุนเป็นลัคนาจรครับ นะเหตุที่จะต้องนับเอง <laughs> เพราะว่าใช้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งมันไม่ได้มีลัคนาจรให้นะคุณจะสังเกตว่าปีนี้เขาเพิ่งเลิกกับแฟนใช่ไหม แถลงคงแถลงข่าวกันอุตลุดนะคุณดูสิครับดูภพปัตตนิของเขาครับ ที่ราศีธนูฮะนี่คุณดูปัตตนิสิมันน่าเลิกไหมล่ะ เออ <laughs> ไม่เลิกได้ยังไงล่ะครับนี่ฮะมีดาวจากเจ้าจากเรือนมรณะเข้ามาอยู่มีมฤตยูเข้ามาซ้ำนะแล้วมีอะไรครับแล้วดาวเจ้าเรือนปัตตนิเองก็เข้าไปที่ ตัวของเขาเองนะอ่า แต่ว่า อย่างว่าล่ะครับก็สะก็ก็คือบอกว่าคือถ้าจะทายก็คือว่าเลิกกันนะฮะเพราะตัวตัวตัวของเจ้าชะตาเองเพราะตรงนี้เป็นลัคนาจรเขานะ ซึ่งการเลิกกันนั้นนะครับถ้าดูจะดูจังหวะต่อไปมันเกี่ยวพันกับเรื่องของการงานนะฮะ เป็นเรื่องของการงานของเจ้าชะตาเอง นะ แล้วก็ยังจะเกี่ยวข้องกับศาสตร์ชะก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยมันก็มาจากภพศาสตร์ชะถูกไหมฮะศาสตร์ชะจรนะฮะ คุณจะสังเกต <laughs> ใช่ใช่ไหมล่ะที่เขาว่ากันอะ ถูกไหมล่ะที่เขามีปัญหากันอะถูกไหม อืม เนี่ยก็คือดูง่ายๆเลยนะฮะ ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้ววันที่เกิดเหตุนะครับดาวจันทร์ นะฮะ <coughs> ดาวจันทร์จรเนี่ยเป็นกระตุ้นที่ภพมรณะพอดี กระตุ้นกระตุ้นที่ภพมรณะนะฮะพอดีเลย แล้วดาว ดาวเสาร์จรซึ่งก็อยู่ที่ภพอะไรปัตตนิเดิมนะ ก็ <coughs> จรไปภพ สุภะ สุภะนี่ก็แปลว่า คือเดิมทีเขาอาจจะเคลียร์กันอยู่นะหรือว่าเป็นมรณะอยู่ก็คือแบบไม่พอใจกันมาตั้งนานแล้วล่ะแต่พอเสาจรไปที่ราศีกุมปั๊บเนี่ยนะครับมันเป็นสุภะก็แปลว่า เสาจรมันก็นำพาคำว่าปัตตนิมาด้วยเพราะว่ามันเดิมมันเป็นเจ้าดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่แล้วนะ ดาวปัตตนิประจำปีเอออยู่แล้วนะ พอมันย้ายมาที่สุภะก็เท่ากับว่าเออเขาโล่งแล้วก็คือหมายถึงว่าคู่ครองเนี่ยเขาก็น่าจะโล่ง เกี่ยวกับสิ่งที่มัน <coughs> ได้ได้ตัดสินใจเลิกลากันไป น่าจะโล่งแล้วล่ะน่าจะเป็นอิสระแล้วนะฮะ แล้วเสาจรเนี่ยก็ไปจรกระทบอะไรครับดาวจันทร์ซึ่งเสาทับจันทร์จะพันร้ายวิบัติจิตหมายลูกเมียหนีด้วย นะก็คือพูดง่ายๆก็คือ เจ้าของชะตาเนี่ยนะครับก็จะต้องเผชิญหน้าเกี่ยวกับเรื่อง แฟนเลิกภรรยาเลิกนะก็เสาทับจันทร์จะพันร้ายวิบัติจิตหมายลูกเมียหนีเนี่ย นะจะไม่มีปัญหาได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วมีคนถามว่าอ้าวมันมีมือที่สามมีกิ๊กไหม คุณก็สามารถตอบได้เลยครับว่าไม่มีอ้าวคุณรู้ได้ไงว่าไม่มีอ้าวก็กิ๊กคืออะไรครับถ้าในถ้าในแง่ของ เอ่อ <coughs> โหราศาสตร์เนี่ยนะครับ คำว่ากิ๊กก็คือปุตตะถูกไหมฮะเนี่ยปุตตะวันปีนี้ดาวเจ้าเรือนปุตตะซึ่ง เป็นปุตต้องเป็นปุตตะจรนะฮะก็คือปุตตะ เรียกว่าปุตตะประจำปีแล้วกันนะเนื่องจากลัคนาอยู่ราศีเมถุนปุตตะก็จะต้องอยู่ ราศีตุลด้วยนะ ราศีตุลก็คือเจ้าเรือนของเขาก็คือดาวศุกร์ถูกไหมฮะดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยไปตกภพมรณะเพราะฉะนั้นปีนี้ กิ๊กตกมรณะก็คือไม่มีกิ๊กนั่นเองถูกไหมฮะไม่มีกิ๊กไม่มีกิ๊กนะไม่มีกิ๊ก ที่จะบอกว่าเออเนี่ยจะเลิกจะอะไรต่างๆไม่มีฮะไม่มีไม่มีกิ๊กไม่มี ผมตกมรณะไปแล้วนะ ส่วนถามว่าไอ้คนที่มันมีผลหรือมันมี มันโดนพาดพิงเกี่ยวข้องเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นอะไรกันเขาก็น่าจะเป็นเพื่อนกันนะครับเพราะว่า มันมาจากภพอะไรฮะมันมาจากภพ <coughs> สัจจะนะ ซึ่งถามว่าเลิกลากันเพราะสาเหตุที่เจ้าตัวทำงานนะ กับเพื่อนนะเห็นไหมก็น่าจะเป็นน่าน่าจะเป็นเพื่อนกันนะ น่าจะเป็นเพื่อนกันมากกว่าที่จะเป็นกิ๊กนะ ก็เลยทำให้ อันเนี้ยเราจะทำให้เรารู้ความจริงว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้วเนี่ยอะไรเป็นอะไร นะครับ นะ เห็นไหมฮะนี่แค่นี่คือการใช้กรอบของลัคนาจรในช่วยในการช่วยทำนายครับถามว่ายากไหมไม่ยากครับสูตรลัคนาจรสูตรนี้แม่นด้วยแล้วก็แถมยัง แถมยังหาง่ายด้วยครับ ยังมีสูตรลัคนาจรอีกหลายสูตรครับเช่นสูตรชันสาจรของอาจารย์อรุณนะ หรือสูตรใดหรือหลายๆสูตรก็แล้วแต่แต่ ที่เอามาสอนในวันนี้เป็นสูตรที่ ง่ายที่สุดครับพื้นฐานคงจะไม่คงจะจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับนะ